ที่เป็นเครื่องทอด เครื่องทอดนึกออกไหมคะ กับเครื่องที่เป็นเครื่องสด เครื่องสดเริ่มตั้งแต่ตะไคร้จนถึงพริกไทยนักเรียนก็แยกโขลกเหมือนเดิมไว้ เครื่องทอดเนี่ยนักเรียนค่อยโขลกทีหลังมันนึกออกไหมคะแต่ว่าทั้งสองอย่างเราจะมารวมกันมันจะยากนิดนึงนะแล้วมันมีเครื่องเอาไว้ลอยหน้าอีกเวลาเราแกงเสร็จลอยหน้าก็คือใบกระวานกับลูกกระวาน
ในกระวาน
ลูกกระวานมันมีเปลือก
ค่ะ
ฉะนั้นลูกกระวานมันมีเปลือกเวลาลอยหน้ามันเอาเปลือกออก แต่ถ้าเป็นเครื่องแกงเนี่ยเอาเปลือกออกแล้วโขลกข้างใน นึกออกไหมคะอันนี้มันเป็นลูกจันทร์เอาข้างในทุบซะก่อนเอาข้างในไปคั่ว พอเราคั่วเสร็จแล้วเรา
คั่วทั้งลูกเลย
ทั้งลูกคั่วทั้งลูก
ไม่เป็นไรถ้ามันหอมก็โอเค แต่มันจะไม่ค่อยหอม
แล้วมันโขลกคะ
เดี๋ยวก่อนดูได้ลูกเดี๋ยวก่อนลูกจันทร์ใช่ไหมถ้าเรียนลูกจันทร์คั่ว1ช้อนโต๊ะนี่คือรอไปคั่วเสร็จแล้วโขลกแล้วถึงจะตวงนะ
แล้วโขลกยังไง ตวง
ถึงเราจะรู้ว่าได้เท่าไหร่ อันนี้มันชั่งไม่ได้แล้วทีนี้ตัววันนี้ที่มันมีแปลกใหม่ก็คืออบเชยมาดูซิบางคนไม่รู้จักอบเชย
ไม่พอไม่พอ
อบเชยก็คือตัวเนี้ยนักเรียนดูนะคะเราคั่วก่อนคั่วเสร็จแล้วโขลกเสร็จโขลกเสร็จเราถึงจะตวงได้ทุกอย่างเนี่ยมันตวงไม่ได้นะถ้ามันยังไม่ละเอียดนึกออกไหมคะมีอะไรใหม่ๆมาดู
คั่วเสร็จ เอามาตำ ชั่ง
ที่หลามเหมือนเดิมลูกกระวานก็เหมือนกัน นับไปเลยไม่เป็นไรถ้าอย่างเงี้ยโอเคมีแปลกก็คือตัวเนี้ย คือต้องคั่วแล้วโขลกแล้วก็ตวงไม่ใช่ใช้เป็นอย่างนี้ ทีนี้อย่างอื่นไม่มีอะไรทีนี้มาดูโคนปีกไก่วันนี้ไม่ใช่หมูหมูนักเรียนหั่นเป็นเต๋าสี่เหลี่ยมใหญ่นิดนึงนอกไหมคะเพราะเราจะเคี่ยวนานพอหั่นเสร็จก็เอามีดทิ่ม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 แล้วก็นวดกระหางกะทิไว้ นอกไหมคะนวดให้นุ่มจากนั้นก็ไปเคี่ยว เคี่ยวให้มันเปื่อย ตัวกะหรี่ว่าเคี่ยวนานแล้วมัสมั่นต้องเคี่ยวนานมัสมั่นเนี่ยก็ทำข้างคืนถึงเช้านะแต่เราไม่ขนาดนั้นหรอกเอาเท่าที่มันได้ที่ต่างมันได้เอาเท่าที่ได้หอมนี่เหมือนเดิมไอ้มันฝรั่งเหมือนเดิมนะคะ หอมใหญ่ก็หั่นเหมือนเดิมไม่ใช่หั่นอย่างนี้เวลาหั่นมันต้องหั่นอย่างนี้นอก
ใช่
ใช่ใช่ใช่กะทินักเรียนก็คั้นและแยกไว้ระหว่างว่างนักเรียนเคี่ยวหัวกะทิรอได้ เหมือนเดิมนะคะปรุงรสวันนี้ให้ได้3รสก็คือต้องมีไอ้นี่มันผิดนะมันเป็นน้ำตาลสักอันหนึ่งนอกไหมคะ มันเปรี้ยวเค็มหวาน3รสมันดันกันนอกไหมคะใช่ใช่เปลี่ยนเป็นไอ้ตัวนี้อีกอันหนึ่ง
เปรี้ยวเค็มหวาน
นักเรียนพรุ่งนี้เราจะทำตัวปอเปี๊ยะสดนะ
เปรี้ยวเค็มหวาน
วันนี้เราจะทำตัวนี้ น้ำตาลปี๊บอะไรเงี้ยค่ะคุณพี่เบนนั่นแหละคุณพี่
น้ำตาลเขียนใหม่
ฉะนั้นตัวนี้นักเรียนดูนะคะอย่าเพิ่งรีบใส่ตราบใดที่หมูมันยังไม่เปื่อยมันนั้นมันจะเปื่อยยากนอกมันรัดหมูนอกไหมคะเอานักเรียนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวครูว่างครูจะเลี้ยงนะคนที่ไปช่วยจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว จะทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลี้ยง อาทิตย์หน้าคนที่ไปช่วยงาน2อันเนี่ยที่ห้องใครไม่ช่วยก็ได้กิน
<laughs> อานิสงส์ค่ะอานิสงส์
เดี๋ยวทีหลังก็ไปช่วยครูด้วยเดี๋ยววันนี้ใครจะไปก็เตรียมตัว